วันฝนพรำเช่นนี้ต้องได้กินพาจ็อน แป้งทอดไส้ต้นหอม แป้งบวกไข่ บวกต้นหอม กลิ่นหอม กรอบนอกนุ่มใน กินคู่กับมักกะลี ต้องลองทำ พาจ็อน ต้นหอมสไตล์ปูซาน เรียกว่า ทงแนพาจ็อน หรือพาจ็อนปูซาน ส่วนผสมสำหรับ สองถึงสาม ที่ ต้นหอม ใช้ต้นหอมไทยก็ได้ สิบถึงสิบห้า ต้น แป้งอเนกประสงค์ หนึ่ง ถ้วย แป้งข้าวโพดหรือแป้งมัน สอง ช้อนโต๊ะ น้ำเย็นจัด ห้าถึงหก ถ้วยตวง ค่อยๆเติมถ้าข้นเกินไป เกลือเล็กน้อย ไข่ไก่สองฟอง น้ำมันพืชสำหรับทอด ถ้าอยากอร่อยขึ้นเพิ่ม ซีฟู้ด อาหารทะเล เช่น ปลาหมึก กุ้ง หอย หรือพริกซอยเล็กน้อย วิธีทำแป้ง หนึ่ง ผสมแป้งอเนกประสงค์ บวกแป้งข้าวโพด หรือแป้งมัน บวกเกลือเล็กน้อย สอง ค่อยๆเติมน้ำเย็นจัด คนจนแป้งเนียนไม่เป็นเม็ด ประมาณเนื้อแป้งแพนเค้กแต่เหลวกว่านิดหน่อย สาม ตอกไข่ไก่แยกไว้ในถ้วย ตีให้แตก วิธีทำพาจ็อน หนึ่ง ตั้งกระทะก้นแบน ใส่น้ำมันให้ทั่วกระทะ ใช้กระทะเหล็กหรือเทฟลอนจะดี สอง วางต้นหอมเรียงบนกระทะ ทอดให้สุกทั่วก่อน ซีฟู้ดใส่ตอนนี้ กุ้ง หอย ปลาหมึกบนต้นหอม สาม ใช้ช้อนตักแป้งราดบนต้นหอมให้ทั่ว ราดแป้งบางๆ ไต่เคลือบให้ทั่วต้นหอม สี่ รอให้แป้งเริ่มสุกด้านล่าง ห้า ตีไข่แล้วราดด้านบนแป้งให้ทั่วอีกชั้น หก กลับด้านทอดจนแป้งและไข่สีน้ำตาลทอง กรอบนอกนุ่มในทั้งสองด้าน ยกขึ้นสะเด็ดน้ำมัน เจ็ด ตัดเป็นชิ้นๆ เสิร์ฟร้อนๆ พร้อมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซอสเกาหลี ซีอิ๊วขาวหรือโชยุ สาม ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู หรือน้ำส้มเกาหลี หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ งาคั่ว พริกป่นเกาหลีเล็กน้อย ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วจิ้มได้เลย พาจ็อนจิ้มซอส กินคู่กับมักกะลี อร่อยฟิน เทคนิค ใช้น้ำเย็นจัดช่วยให้แป้งกรอบ ถ้าอยากได้เนื้อแน่น เพิ่มไข่อีกหนึ่งฟองตอนตีแป้ง ต้นหอมต้องแห้งก่อนราดแป้ง ไม่กระเด็นทอดง่าย ซีรีส์ Bon Appétit Your Majesty เมนูรักพิชิตใจ ราชา เรื่องราวยอนจียอง เชฟสาวอาหารฝรั่งเศสระดับโลก ที่ถูกย้อนอดีตไปยังยุคโชซัน ต้องทำอาหารให้พระราชาหนุ่ม อีฮอน ผู้มีรสนิยมในการลิ้มรสอาหาร ถูกใจ แฮชแท็ก Netflix